หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ คลิปนี้น่าจะลงช่วงซีซั่นห้าไปแล้วมั้ง กลับมาอีกหนึ่งภาคที่อยู่ในช่วง Golden Era กันนะฮะ ภาคนี้เนี่ยเป็นอีก Multiplayer ภาคหนึ่งที่เล่นสนุกสุดๆเลย ในยุคนั้นถ้าภาคที่ความสนุกตีคู่กับ Black Ops สอง ก็คงไม่พ้น Modern Warfare สาม นะฮะ ไอภาคนี้เนี่ยเป็นคอร์สภาคเก่าที่เราถ่ายบ่อยมาก ตั้งแต่ เอฟ เอ็ม จี ไนน์ Fade รวมไปถึง Spec Ops ที่ถ่าย สอง คลิปก่อน Modern Warfare สาม สองพันยี่สิบสาม จะมา ถ้ารวมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ห้า แล้วมั้งเนี่ย แน่นอนเว้ย เพราะภาคนี้เป็นอีกภาคหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คืองี้เว้ย เหตุผลที่กลับมาทำคลิปภาคเนี่ย หลังจาก Modern Warfare สาม ภาคล่าสุดที่ออกมาแล้วอะพอลองเอามาเทียบกับของ สองพันสิบเอ็ด เอาจริงชะตากรรมผมว่าไม่ต่างอะไรกันเลยนะเว้ย เพราะ Modern Warfare สาม สองพันสิบเอ็ด ตอนที่ออกมาใหม่ๆ ก็โดนหาว่าเป็น DLC ของ Modern Warfare สอง เหมือนกัน เนี่ยชะตากรรมคล้ายๆกันเลยเนี่ย ช่วงหนึ่งที่ผมเห็นนะ ตอนที่ Modern Warfare สาม สองพันยี่สิบสาม ออกมา เห็นคนบอกว่าเฮ้ย Modern Warfare สาม โอ จี หนุกกว่า Modern Warfare สาม สองพันสิบเอ็ด ดีกว่า เฮ้อชะตากรรมตอนแรกไม่ต่างอะไรกันเลย เหมือนกันเด๊ะๆโดนสาปส่งว่าเป็น DLC บ้าง สรุปเนื้อเรื่องของ Modern Warfare สอง เหมือนกันเลย โดนเปรียบเทียบเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันอยู่นิดนึงก็คือของ สองพันสิบเอ็ด มันยังดูเป็นแคมเปญกว่าของ สองพันยี่สิบสาม มาก มันเป็นภาคที่สรุปแบบสรุปจบจริงๆอ่ะ ไม่ได้แบบว่าค้างคาแบบไอ้ สองพันยี่สิบสาม นั่นอ่ะ แต่ไอ้ภาค สองพันยี่สิบสาม นั่นคือแบบพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแคมเปญแย่จริงๆเว้ย ทั้งเนื้อเรื่องเอยรวมไปถึงระบบ weapon ฟรีที่หลายคนสาปส่งด้วยเหมือนกัน ส่วน Multiplayer สิ่งที่เหมือนกันเลยคือปรับปรุงจากของ Modern Warfare สอง ให้มันดีขึ้น ซึ่งก็ดีทั้งคู่จริงๆเลย ถ้าอย่างของ โอ จี Modern Warfare สอง มันอาจจะมีบางอย่างที่มันดู broken จัดไปหน่อย แต่ถึง broken ก็ยังสนุก <laughs> สมัยแบบ Noob Tube One Man Army อย่างเงี้ย คือมันก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะว่ามัน broken มันเกรียนอะแต่มันสนุกเฉย <laughs> มาใน Modern Warfare สาม มันก็ปรับ balance อะไรให้มันดีขึ้น ปรับ gameplay ให้มันดีขึ้น ซึ่งก็ดีจริงๆ ตัดกลับมาที่ Reboot Modern Warfare สอง การ play ค่อนข้างแย่ Movement ช้าบ้าง Visual Recoil เยอะเกินไป เน้น Tactical เยอะไปอีกจนกลายเป็นว่าเกมมันเล่นไม่สนุก พอมา Modern Warfare สาม คือถามว่า multi มันดีไหมดี multi มันเล่นหนุกไหมหนุก แต่สิ่งที่มันไม่สมเหตุสมผลก็คือราคา <laughs> เล่นขาย หกสิบเก้า เหรียญตีเป็นเงินไทยใน Steam ก็ สองพันสี่ร้อย เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนเล่นบ่นกันละนาวก็คือเรื่องราคานี่แหละที่มัน เอ่อไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ multi มันดีมันดีเลยแหละ และ multi Modern Warfare สาม ทั้งสองภาค คือดีที่สุดในบรรดา ไตรภาคทั้งสองอย่างแล้วเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น โอ จี หรือไม่ก็ Reboot Modern Warfare สาม ทั้งคู่ multi ดีที่สุด ส่วน Modern Warfare สองพันสิบเก้า สำหรับผมไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ถึงอาจจะยกเครื่อง gunplay ใหม่หมดเปลี่ยนแอนิเมชันผมว่าก็ดีนะ แต่อย่าลืมว่า Movement มันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากเลย ถ้ามันไม่มี Tac Sprint คือช้าเลยนะ แล้วแถมเกมมันเอื้อแคมป์ด้วย ทุกอย่างที่มันมีใน Modern Warfare สองพันสิบเก้า พอมันมาใน Modern Warfare สอง กลายเป็นว่าหนักกว่าเดิม ไม่ว่าจะ gunplay movement อะไรต่างๆ มันถึงมี Modern Warfare สาม ที่มันเข้ามาปรับเรื่อง multi ให้มันดีขึ้นเนี่ย แล้วมันก็ดีตามภาพที่เห็นด้วย ไตรภาค multi ของ Reboot มันอาจจะแตกต่างตรงที่ว่าของ โอ จี อ่ะ พอสี่ก็ก็เล่นหนุกนะ พอมา Modern Warfare สอง มันก็สนุกขึ้น ถึงมันจะมีบางอย่างที่มัน broken จัดก็เถอะ แล้วก็ Modern Warfare สาม ก็ปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้น จนกลายเป็น Multiplayer ที่ดีที่สุดในไตรภาค มาเล่นให้หายคิดถึงกันดีกว่าสำหรับ Modern Warfare สาม ดูสิ รอบนี้จะหาห้องเจอหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย แต่คนเล่น ห้าร้อยเจ็ดสิบ คนมากกว่า Black Ops สอง ครึ่งหนึ่งเลยนะ ทีม Deathmatch เก้าสิบ คน เฮ้ย ยังมีหวัง ยังมีหวัง รอบล่าสุดที่เล่น multi ก็คือคลิปเฟดใช่ปะปืน เอ อาร์ อันนั้นก็ไม่ใช่ว่าหาห้องยากนะเว้ย มันอาจจะนานแต่นานนิดเดียวเอง แต่คือถ้าปล่อยให้มันหาห้องไปเงี้ยเจอเจอแน่นอนเว้ย นี่เพิ่งรีเวลไปเลยนะเนี่ย ปืนแทบไม่ค่อยมีอะไรเล่นเลยเนี่ยเฮ้ย นี่ไงเจอห้องแล้ว แต่ถ้าถามว่า Modern Warfare สาม อันนี้กับ Black Ops สอง เนี่ย ผมเล่นเกมไหนมากกว่ากัน ผมเล่น Modern Warfare สาม อันเนี้ยเยอะกว่า อุ้ย เจอ Hard Hat เว้ย โอเค เพิ่งเริ่มเกมด้วย ยู เค Engage คิดถึงจัดไหนดู ping สิ โอ้ ping เหลือง เฮ้ย พอได้อยู่ พอได้อยู่ อุ้ย แฟดแฟดแฟดเนี่ย <laughs> เป็นอีกภาคหนึ่งที่ตายไวเหมือนกันนะ <laughs> เป็นรองแค่ Ghost ภาคเดียวเลยเนี่ย เอ็ม สี่ คู่ใจ reload แป๊บ เออสลับแฮนอุ้ย มีคนใช้ Striker Striker โอ้โห อุ้ย อืมอืมอืมมาแล้วเสียงที่คิดถึง อ้าว <laughs> กระสุน กระสุนนะเว้ย แพ้มีด <laughs> ตายบ่อยจัดได้ death stick เลย อุ้ย มาแล้วเสียงคิดถึง คิดถึงจัดเลยอะ อืมอุ้ยสองนัดตาย น่าจะเจ็บแล้วมั้งเนี่ย โอเค เฮ้ย ลูกซอง เหมือนโดนยิงนัดเดียวตายเลยระยะแบบไม่ได้ใกล้เลยนะ ภาคนี้เป็นภาคที่เวลาเรากระโดดไปอย่างเงี้ยแล้วพอถึงพื้นมันจะยังมีแบบช่วงจังหวะที่แบบ slow นะไม่ได้แบบว่าพอเท้าถึงพื้นวิ่งต่อได้ไม่นะ โอ้ยเพื่อนอย่าบัง แน่ลูกซองลูกซองเก็บมาใช้บ้างดิ Striker เนี่ย โอ้โหไม่ทัน มันไม่ตาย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  นี่ยิงกดไปก่อนหนึ่งกลุ่มเอามันอยู่นี่ ฆ่าไปได้ไม่กี่ตัวเองนะกดไปสิบตัวเปิดเกมแรกดูดิเวลตอนนี้มีปืนอะไรให้เล่นบ้างไหม submachine gun มี ยู เอ็ม พี light machine gun snipe อ่ะ เอส เอ็ม จี ใช้ ยู เอ็ม พี แล้วกัน เอ อาร์ เอา เอ็ม สิบสี่ มาดีกว่าจะได้มีแบบปืนยิงแรงๆด้วยเออคลิปนี้น่าจะมีเล่นสี่รอบอะดูแล้วอะเพราะทุกอย่างมันไปไวมาก ไปเอ้ยรอบนี้ ping สามขีดโอ้หาโคตรยากเลยอะตอนเนี้ย อุ้ยระเบิดกา Semtex แล้วภาคเก่าๆมันปรับ เอฟ โอ วี ไม่ได้ด้วยดูโคตรลำบากเลย เอ้าแล้วมันนอนอยู่ไม่เห็น <laughs> นี่มันแอบอยู่นี่ไอ้ภาคนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแคมป์นะก็มีบ้างปะปายกันอะ มีไอ้ภาคนี้คือแบบโผล่ไปมั่วๆไม่ได้เลย อืมอืม อุ้ยไม่ตายว้าหยุดยิงทำไมเนี่ย เออสามนัด เอาไม่โอ้โหโดนยิงหน้าสั่นไม่ไหวละเอา เอ็ม สิบสี่ มาดีกว่า อืม เอ็ม สิบสี่ สองนัดตาย อู้อุ้ยเกือบตายเกือบตายไป นี่มันแอบอยู่นี่ headshot อุ้ยนัดเดียวจอด อ่า stun stun อืมก็ว่าแล้วเห็นอะไรขยับตะกี้นี้มันยิงตายไปกันจัดเลยต้องเอา เอ็ม สิบสี่ ยิงสู้ เออแรงจัดยิงใส่แล้วปิดไฟหูโคตร โอ พี อ่ะ นี่มันแอบอยู่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวหนึ่งเออ เฮ้ย มันใส่ Ghost กันทั้ง map เลยปะเนี่ยไม่ใช่ Ghost ดิ assassin นี่ prefire ไปมันจะออกมาทางไหนซ้ายขวาไม่รู้มาแล้วซ้ายจริงด้วย โดนเป็นภาคที่วัดกันด้วยความไวจริงๆเลยภาคเนี่ย เฮ้ยมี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 เห็นแล้วนะหลังกล้องอะ เห็นเห็นเห็นปืนโผล่มา อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน โอ้โหเต็มตัวเลยน่าจะตัวหน้าบ้านที่เราฆ่าไปตะกี้นี้ เอ็ม สิบสี่ น่าจะ work สุดแล้วตอนนี้ หลังถัง headshot ไปก่อนหนึ่งกลุ่ม แอบอยู่ตรงนี้อุ้ยมีดโอ้ไม่ใช่มีดว่ะ โอ้โหโดน kill cam อีก อัดกำแพงไปลอยละลิ้วเลย <laughs> นะกดไปสิบแปดตัวเยอะกว่า skin นี้หน่อยหนึ่งต้องใช้อ่ะไม่งั้นไม่ได้เจอพวก ping ดีกว่ายิงก่อนตาย เอ็ม สิบสี่ ติด red dot หน่อยจะได้มองเคลียร์ iron sight ก็ไม่ใช่ว่าจะมองง่ายนะปืนเนี่ย map Bootleg นะฮะ map ประเทศไทยเห็นตรงมุมขวาป่ะอาหารไทยศูนย์การค้านวดแผนไทย <laughs> อันนี้ก็หายใจ Infinity Ward อ้า นี่นี่ไอตัวนี้ไงที่มันนอนอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยอยู่ตรงไหนโอ้มันอยู่ข้างบน อืมข้างล่างก็มา ตาย ตาย นี่ไงอยู่นี่หลังเพื่อนหลัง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  โอ้โหยังไม่ตายอีก อืม เอ้ย โดน
Muere Dante.
โอ้โหภาคเนี่ยเป็นภาคที่คิวตายคิวได้ตายคิวได้ตายได้บ่อยสุดแล้ว โอ้มันยิงมาจากนวดแผนไทยเนี่ยขนาดระยะยังเงี้ยสองนัดยังตาย เอ็ม หนึ่งสี่ ภาคเนี่ย เดินมั่วๆตายต้องมีแบบดักยิงบ้างวิ่งดักยิงบ้าง เก็บ เอ ซี อาร์ มา เฮ้ยมีตัวมีตัว drop shot อืมเนี่ยปืนเทพปืนเทพ เอ๋ ยู บี ยู วี มีใช้ไปกว่าครึ่ง ตายไปอีกหนึ่ง อ๋อมันยิงทะลุมาจากกองยิงอุ้ยมันสู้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 อุ้ยขวาเข้าอีก อืมมัน snipe ปะน่ะ นอนไกลจัด โอ้โห snipe Barrett ไหนใครจะได้ kill cam รอบนี้ ฉันนั่นเองโอ้โหปิดได้สวยนี่กระโดดลงมาโอ้ขาแทบหักกรอบ มา เวลคืนด้วย นะสิบเก้าตัวปลด ซี เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่งเอ้ยโดมเหรอโดมเหรอเอาดิเอาดิเอาดิดิดิเปลี่ยนปืนบ้างไหมเผื่อ เอ็ม สิบสี่ มันอาจจะยิงดีเกินไป <laughs> หาเรื่องให้ตัวเองลำบากเอา ซี เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่งดีกว่า damage แรงอยู่ปืนนี้มา map โดมสุดที่รัก ซี เอ็ม เก้าศูนย์หนึ่งอยู่ไหนวะอ๋ออันนี้นี่มาถึงปุ๊บสแปมระเบิดก่อนเลย map นี้ นี่เอกลักษณ์ของ map โดมนี่เลยสแปมระเบิดสแปมระเบิด มันยิงช้าแต่ว่า damage มันแรงอยู่นะ โอ้โหมันเข้ามาจูบแล้วมันก็เดินวน <laughs> มองไม่เห็น อุ้ย ชอบเสียงปืนนี้จากปิ้ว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  เอ้า นี่แอบอยู่หลังเนี่ยไอตัวตะกี้นี้ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง headshot คู่ Predator missile อุ้ยได้เฮลิคอปเตอร์แล้วใช้เลย ใช้ควบคู่ไปแล้วสองตัวนี้ตายตาย เอาไม่ตายอีกคือ Predator Missile ภาคก่อน control ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเหมือนแบบแอบหน่วงๆนิดนิดนึงปาตันไป โดนเออแน่นอนว่ามันจะมองมาเก็บงานแน่ๆนี่กำลังปาระเบิดอยู่โดดสวนกลับไปหลังเข้าหลังเข้า หัวหนึ่งแล้วก็ โอ้ยกระสุนหมด โดนไปอีกหนึ่งตัว มีอีกตัวหนึ่งข้างขวาไอ้ซ้ายซ้ายดิซ้ายดิ โอ้ขวาก็มีหน้าก็มาตัวสุดท้ายจะเป็นของใคร ตัวสุดท้ายต้องเป็นของฉันอีกแล้วอ่ะ ตึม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 เนี่ยชอบเพลงจบของเดลต้ามากเลย อ่านะสิบเก้าตัวนำใจเลยเว้ยคลิปนี้ไป นอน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 ถึงมันจะตายไวแบบว่าไม่ทันยิงสวนกลับไปก็จริงนะแต่นี่แหละคือความสนุกของภาคนี้มันยิงกันตายไวแล้วคือมันวัดกันด้วยความไวอ่ะใครเจอหน้าก่อนยิงก่อนได้ก่อนเนี่ยคือความสนุกของ COD ในยุค Golden Era เว้ยมันสนุกอย่างนี้นี่แหละถึงมันจะยิงตายไปก็จริงนะเว้ยแต่ผมรู้สึกว่าก็แทบไม่ค่อยเจอสเวต tryhard แบบพวกภาคปัจจุบันอย่างเงี้ยมันแบบมีพวกวายวายสลงสไลด์เจอหน้ากันยิงกันอย่างเดียวเลยโคตรคิดถึงบรรยากาศอย่างเงี้ยมากเลยซึ่งผมว่าไม่น่าจะหาได้ใน COD ภาคปัจจุบันแล้วโอเค ภาคเก่าๆถ้ามีอะไรที่อยากถ่ายมาให้ดูก็จะถ่ายมาให้ลงกันเพราะอยากเล่น COD ภาคเก่าๆเหมือนกัน คือบางทีเราเล่น COD ภาคใหม่ๆมันก็จะบอกว่าไม่สนุกมันก็ไม่ใช่นะแต่เหมือนกับว่าบางอย่างที่เราเจอใน COD ภาคเก่าๆมันอาจจะไม่ได้เจอใน COD ภาคใหม่แล้วอะแต่คอนเทนต์ COD ภาคเก่าผมว่าน่าจะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันว่า COD ภาคเก่าภาคต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ คลิปนี้น่ะไปละเจอกันใหม่กันคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark